สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel
ทุกคนครับ
เออ
ย้อนไปเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับ
ทำไมฮะ
ทุกคนอาจจะรู้จักพี่หนิงกับพี่ตั้มนะครับจากคลิปอาบน้ำเต่าญี่ปุ่น
ครับผม อ๋อเป็นการอาบน้ำเจ้าเต่าน้อยเออ
เออตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งล้านห้าแสนวิว
โอ้โหก็คือเยอะมากๆเลยเพราะว่าตอนนั้นคนติดตามคือน้อยมากแล้วคือ
ใช่
มีคนดูถึงหนึ่งล้านห้าแสนวิวนี่คือแบบเยอะมากๆเลยนะครับ
และที่วันนี้เราจะมานะ
อ่ะ
เราจะมาอัปเดต
เออ
ว่าน้องเต่าเนี่ยตอนนี้ตัวใหญ่ขนาดไหนแล้ว
บอกเลยเจ็ดเดือนผ่านไป
เออ ครับ
ไวเหมือนโกหกแล้วน้องคือแบบใหญ่อันนี้คือถ้าไม่รู้เนี่ย
อืม
ต้องตัดความเป็นเต่าญี่ปุ่นออกมาแล้วนะ <laughs> เหมือนน้องกลายพันธุ์กลายเป็นเต่ายักษ์ไปแล้วอ่ะ
เอ อ ก็คือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
เออ
ที่เลี้ยงเต่าญี่ปุ่นจนประสบความสำเร็จตัวใหญ่ขนาดนี้
เออ ครับผมและคลิปนี้นะครับตามมาเลยเราจะพาไปดูน้องเต่ากันจ้า
เออ
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
อ่าและตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าบ่อน้องเต่ากันแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเลยในเจ็ดเดือนที่แล้วคลิปก่อนเนาะก็ยังมีน้องเต่าอยู่ทั้งหมดสี่ตัว
ครับ สี่ตัวแล้วตอนนี้เหลือกี่ตัวครับพี่ตั้ม
ขิดไปหนึ่งตัวครับ <laughs> เหลือสามตัวแต่ว่าขิดไม่ได้ว่าใครทำตายนะด้วยอุบัติเหตุน้องเข้าไปติดอยู่ในบ้านแล้วก็คือตายไปนะครับแต่ตอนนี้ครับจะพามาดูน้องเล็กกันก่อนสามตัวที่เหลืออยู่นะครับว่าน้องเล็กของเราให้ดูน้องเล็กก่อนนะ
เออ ทำไมครับ อือฮึ เออ
น้องเล็กอันนี้คือน้องเล็กจ้า
นี่คือเล็กแล้วเหรอ
เล็กก็คือนี่
โอ้โห
ฝ่ามือ น้องเล็กนี่คือฝ่ามือแต่ต้องระวังให้ดีนะ
ทำไมครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาจับบ่อยน้องก็อาจจะแบบว่ามีระแวงแล้วก็อาจจะแบบกัดได้
เพราะว่าน้องเป็นเต่าผู้ใหญ่แล้วแหละป่านนี้
เอออันนี้ให้ดูตัวเล็กก่อน นี่ตัวเล็กสุดนะ
อืม ไหนลองวางบนมือดิ
หรือมันกัด
ไม่กัด
อ่านี่ประมาณนี้
เออ
เอ อนะครับอ่ะตัวเล็กมาใส่ไปก่อนต่อไปตัวที่สองก็เป็นไซส์รองลงมาไซส์ที่สองก็คือใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับไงไงใหญ่ไหม
นี่ โอ้ย
ใหญ่มาก
โอ้ยแก้มชมพูเลย
นี่ไอ้ดูไอ้ดูมือดูมือดูความ
เออ
อุ้ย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 ถีบถีบถีบ
ไหนพี่ตั้มรอนิ้วแหย่ปากน้องเลย
ไอ้
เอ้ยไม่ได้นะ
อ่ะ และตัวต่อไปนะครับพี่ใหญ่สุดจัมโบ้โอ้โห
โอ้โห
สองมือเลยทุกคน
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะก่อนนะก่อน ดูใต้ท้อง
อืม
ก็คือแบบ
อืม
ใหญ่มากทุกคนใหญ่มาก
ดูหน้าครับดูหน้า
หล่อไหม แล้วคืออยากรู้ว่าเต่าตัวผู้ตัวเมียมันดูยังไงอ่ะ
ดูยังไง
เออมีใครรู้บ้างนะครับมีใครดูออกบ้างตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับ
เออ เรามาขูดหาหวยน้องก่อนไหม
<laughs> อ่ะโอเคต่อไปนะครับเราก็จะใส่ในนี้ก่อน
นี่สามตัว
ระหว่างนี้นะครับ เราก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับอาบน้ำให้น้องก็คือเอาน้ำใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เอาน้ำใส่ก็คือเหมือนเดิมครับเอาฟองน้ำ แบบว่าเช็ดเช็ดถูๆแต่อย่าแรงนะ
ทำไมครับ
เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวน้องก็อาจจะแบบอักเสบได้นะครับเพราะว่าทำเบาๆนะครับแบบเออพอแบบขัดถูอุ้ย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 
โอ
ตัวนี้เหมือนเต่านินจาเลยอะ
้ เจ้าใหญ่มาก
เต่าใหญ่มากก็คือขัดถูให้มันพอแบบเอาขี้ตะไคร่อะไรอย่างนี้ออกนะครับใครเลี้ยงแบบไหนก็แนะนำได้นะครับบ้านใครเลี้ยงเต่านะ บ้านใครเลี้ยงเต่าสามารถแนะนำได้นะครับว่าทำกันยังไงนะครับแต่ว่าเราก็ทำกันแบบนี้น้องก็เออโอเคดีไม่เป็นอะไรนะครับ
เราเลี้ยงแบบกลางแจ้งเลยนะพี่ตั้ม
กลางแจ้งเลยก็คือมีทั้งโดนแดดแล้วก็แบบในร่มมาด้วยนะครับอ่ะต่อไปครับเราก็จะมานะครับโอ้โหเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอันนี้คือนี่เลยนะ
ขี้เต่า
ขี้เต่าเลยอ่ะขี้เต่าเลยนะครับเราก็จะฉีดออก ฉีดออกแบบนี้ห้ามใส่ แฟบโดยเด็ดขาด นะครับเพราะว่าสารพิษตกค้างนะครับอาจจะทำให้น้องเต่าแบบว่า ป่วยได้นะครับ เพราะว่าล้างยังไงอะแฟบอะล้างไม่หมดหรอก นะครับเราก็คือล้างให้มันพอสะอาดเนาะ เอาซอกตามมุมอะไรแบบนี้นะครับก็คือล้างไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับใครที่เคยพิมพ์เข้ามาถามเมื่อคลิปก่อนๆนะครับว่าพี่หนิงพี่ตั้มไปเอาเต่าญี่ปุ่นพวกนี้มาจากไหนนะครับ
เออ
ก็พี่ตั้มซื้อที่อ่าสนามหลวงสองหรือว่าตลาดธนบุรีตรงเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ
เราเลือกจากไหนอ่ะ
อ่ะ
เราเลือกจากความชอบเลยนะว่าตัวไหนถูกชะตาเนาะ
ก็คือตอนนั้นน่ะกระดองตอนเด็กๆมันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมเราก็จะดูว่าเอ้ยเขียวไหนสวยอะไรอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม น้ำสุขภาพดีถึงขนาดแบบมีนี่มาขึ้นเลยอะ
ขี้ตะไคร่
ที่ตะไคร่แบบยีสต์อะไรอย่างนี้เนาะที่อื่นเขาต้องซื้อมาติดนะอันนี้คือไม่ต้องซื้อมาติดเลยนะครับ น้ำที่เหลือก็คือเหม็นมากเททิ้งเททิ้งเททิ้งเทไว้ตรงนี้เลย
อืม
เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้เราก็คือแบบ น้องอยากเห็นเราก็เออจัดให้
มีน้องๆหลายคนนะครับ
นี่นี่อันนี้เราจะว่า
คิดถึงน้องเต่า
นี่
โอ
อันนี้คือ้เราขุดหลุมกันเองด้วยขุดเป็นหลุมลงไปเพื่อฝังนะครับนี่ในอนาคตเราก็มีแผนอยู่ว่า
ว่าไงครับ
จะหาอ่างให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อจะให้น้องอยู่แล้วแบบ แต่ถ้าเกิดอ่างใหญ่อะ
เออ
เต่าก็ยิ่งใหญ่นะ
เขาบอกว่าการเจริญเติบโตของเต่าเนี่ยจะอยู่ที่อุปกรณ์ที่เราเลี้ยงด้วยนะ
เออเต่าแบบว่ายิ่งใหญ่มันก็ยิ่งใหญ่เนาะ อ่ะใส่ลงไป ปึ๊บแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาจัดเรียงเหมือนเดิม
อันนี้คือตามจินตนาการพี่ตั้มเลยใช่ไหม
นะครับ ก็คือไม่จินตนาการด้วยนะเอาอีนี่ล็อกไปด้วยมันชอบปีนถีบๆกันนะครับ
เออ
โอเคนะต่อไปนะครับเราก็จะใส่น้ำลงไปเลยนะครับน้ำก็คือแบบปริมาณใน ที่แบบพอเหมาะประมาณท่วมๆหลังเต่าได้นะครับ
แต่น้ำล้นไม่ได้นะเพราะว่าน้องไม่ใช่ปลานะ
แล้วก็จะปีนออกด้วยน้องต้องเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำต้องมีหายใจด้วยนะครับอ่ะเรามาคุยต่อว่าเราซื้อมาจากไหนก็คือซื้อมาจากสนามหลวงสองตอนนั้นราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทเอง
อืม
แต่ตอนนี้บอกเลยนะ
อืม
สอง พัน
นี่
ถ้ามาคนไปขอซื้อสองพันล่ะ
ขายไหม
รออะไรอะค่ะ
แหมไม่ขาย
ไม่ขายรักแล้ว รักน้อง
นี่จับน้องชูงี้หน่อยเร็ว เออโอ้ยตัวถ้าจะเท่าหน้าพี่ตั้มมันนะ
หลังจากที่เราใส่น้ำประปาไปในปริมาณที่เราแบบพอพอใจแล้วเนาะ
ครับ
เราก็ใส่นี่เลย
อันนี้คืออะไรครับพี่ตั้ม
เกลือสมุทรครับ
ไม่ใช่ผงซักฟอกใช่ไหม
เกลือสมุทรนะครับ เกลือสมุทร
อ่า
เกลือสมุทรจะมีความเข้มข้นและเค็มมาก ก็ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้
เขาเรียกว่าเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำที่น้องอยู่ด้วยนะทุกคน
นะ เออ นะครับ เราก็จะใส่เกลือไปนะครับ พอยัง
อีกสักหน่อย อ่า
อ่า ประมาณนี้นะครับ หลังจากเกลือสมุทรเข้า
อือฮึ
นะครับ เราก็ไม่ต้องรอละลายก็ได้เนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันละลายเอง
ไม่ต้อง อ่ะ ก็เริ่มจากน้องไซส์กลางก่อน อ่ะ ใครใจดีตั้งชื่อน้องไซส์กลางให้หน่อย ชื่อน้องเลยดี
เออน่าสนุก
เออ อันนี้น้องไซส์กลางนะครับ น้องไซส์กลาง ให้พิมพ์มาเลยว่าตัวเล็กชื่อ ตัวกลางชื่อ ตัวใหญ่ชื่อ อะไรอย่างเงี้ย เออ ชื่ออะไรลองพิมพ์มานะ โอเค นี่คือตัวเล็ก เอ้ย นี่คือตัวกลางนะครับ ตัวกลางครับ ตัวกลางเสร็จแล้ว มาต่อด้วยตัวเล็กน้องสุดท้องของเรา ตอนซื้อมาคือตัวเท่ากันนะ
ตัวเท่าเหรียญสิบเลย
เออ แล้วคือตอนนี้มายังไง นี่ตัวใหญ่ไม่ไหวแล้ว มีเสียงด้วยนะ
มีเสียง แล้วเขาขู่
โอ้โห อันนี้เต่าหรืองูครับเนี่ย
นี่ดูหน้าดูตาครับ
เออ
เออ
นะครับ อ่ะ มาตั้งชื่อกันสามตัวนี้ชื่ออะไรดี อ่ะพี่หนิงให้ดูน้องๆก่อน อยู่ในน้ำเป็นไง happy ไหมเอ่ย
อุ้ยว่ายน้ำกันใหญ่เลยทุกคน นี่นะครับ คือบ้านของน้องเต่าญี่ปุ่นของพี่หนิงพี่ตั้มนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่ชอบ อี พี นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความสนุกในทุกๆตอนนะครับ
สำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ จะพาไปดูอะไร เดี๋ยวทำอะไรให้ดู เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ไปล้างมือก่อน
บ๊ายบาย
เหม็นมาก
เหม็นเต่าเหรอ?
เหม็นขี้เต่าเลยแอ